คุณผู้ชมคะเรื่องนี้ก็มีความคืบหน้าตามลำดับนะคะกรณีนายเอกชัยบุญรัตน์อายุ 22 ปีเป็นนักเรียนเทคโนโลยีแห่งหนึ่งย่านบางกะปิชั้นปี 4 นะคะถูกยิงเสียชีวิตบนถนนร่มเกล้าเหตุการณ์นี้เพื่อนของนายเอกชัยบอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยมีงานเลี้ยงของสถาบัน
ครับ
ก็เลยต้องพกปืนกันไป
อืม
ป้องกันตัวเผื่อคู่อริจะมาหาเรื่อง
ครับ
แล้วนายเอกชัยเสียชีวิตเพราะว่าถูกตำรวจยิงจนนำมาซึ่งคลิปที่เพื่อนๆของนายเอกชัยจะไปรุมตำรวจนอกเครื่องแบบที่ใส่เสื้อยืดสีแดงๆอะค่ะ
อา
เนี่ยแต่ทางตำรวจบอกว่าเหตุการณ์มันไม่ใช่แบบนั้นตำรวจเนี่ยเขาขับรถตามกันมาเป็นขบวนมีรถจักรยานยนต์นำปิดท้ายเพราะว่าจะเอาผู้ต้องหาคดียาเสพติดไปดำเนินคดี
ครับ
แล้วนายเอกชัยนั่งซ้อนรถจักรยานยนต์มากับเพื่อนแล้วมาประกบแล้วก็ยิงใส่ตำรวจเขาก็เลยต้องยิงใส่เข้าไปเพื่อเป็นการป้องกัน
อืม อืม
นายเอกชัยก็เลยเสียชีวิตแต่ทีนี้ตำรวจก็เลยบอกว่าเอาอย่างนี้แล้วกันหลักฐานสำคัญที่สุดก็คือภาพจากกล้องวงจรปิด
ครับ
แล้วก็ล่าสุดมีภาพจากกล้องวงจรปิดแล้วด้วยนะคะทีมข่าวของเราไปที่วัดลาดบัวขาวเขตสะพานสูงก่อนนะคะที่นี่เป็นที่ตั้งศพของผู้เสียชีวิตก็คือนายเอกชัย ก็ครอบครัวได้ประกอบพิธีฌาปนกิจศพในวันนี้ก็มีกลุ่มเพื่อนที่เรียนด้วยกันบวชหน้าไฟเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้กับนายเอกชัยบรรยากาศก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้านะคะพันจ่าอากาศเอกณภัสกรบุญรัตน์พ่อของนายเอกชัยบอกกับทีมข่าวของเราว่าไปดูกล้องวงจรปิดแล้วค่ะ เห็นภาพเหตุการณ์ทั้งหมดแล้วค่ะ ส่วนตัวก็สบายใจในระดับหนึ่งว่ามันมีภาพมันมีหลักฐานจากกล้องวงจรปิดภาพใช้การได้กล้องวงจรปิดใช้การได้
ครับ
เหตุการณ์ทั้งหมดก็ให้เป็นไปตามข้อเท็จจริงให้เป็นหน้าที่ของทนายความเป็นหน้าที่ของตำรวจก็ไม่มีความคิดที่จะไปร้องเรียนผู้บัญชาการตำรวจนครบาลถึงเหตุการณ์นี้อยากให้ตำรวจทำงานไปตามพยานหลักฐานนะคะ
จากดูกล้องผมก็เห็นไงเห็นเหตุการณ์ทั้งหมดคราวนี้เราก็ต้องอยู่ที่ ทนาย อยู่ที่ทนายแล้วก็ตำรวจเขาก็จัดการครับตำรวจเขาก็ต้องมีอยู่แล้วนะครับก็อยู่ที่เจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วก็ ก็จะทำไปตาม นั้นหรือเปล่าอะไรแค่นั้นแหละครับดูกล้องแล้วผมก็สบายใจระดับหนึ่งว่าเรามีกล้องดู ก็คือว่าก็เป็นไปตามก็ข้อเท็จจริงตรงนั้นก็โอเคปล่อยให้เป็นเรื่องของหน้าที่ของตำรวจ นะครับแล้วก็ ความยุติธรรม เรียกอะไร เข้ากระบวนการยุติธรรมแล้วก็ คำพิพากษาของศาล
ทีนี้ค่ะภาพจากกล้องวงจรปิดจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะจะเห็นนาทีที่รถจักรยานยนต์และรถยนต์ของตำรวจเขาตามกันมา
ครับ
แล้วก็เห็นนายเอกชัยซ้อนรถจักรยานยนต์มากับเพื่อนอีกหนึ่งคนแล้วเขาก็จอดชิดซ้ายที่ป้ายรถเมล์เนี่ยค่ะ แล้วนายเอกชัยเนี่ยกระโดดลงจากเบาะคนซ้อนไปยืนอย่างเงี้ย
อืม
แล้วก็ยกปืนเปิดฉากยิงใส่รถตำรวจก่อนแบบนี้นะคะ
ครับ
เนี่ย แล้วก็เพื่อนของนายเอกชัยก็พยายามจะขี่รถจักรยานยนต์หนีไป
อืม
นายเอกชัยก็วิ่งหนีไปทางด้านหน้า แล้วก็จะมีอีกมุมนึงอะค่ะ เห็นนาทีที่เพื่อนของนายเอกชัยถูกตำรวจชุดที่ขี่รถจักรยานยนต์อะเตะสกัดจนล้มนะคะ
ครับ
แล้วก็จะเห็นนายเอกชัยนี่ เห็นนายเอกชัยวิ่งตามมาแล้วก็ล้มแล้วก็ลุกขึ้นมาแล้วก็เปิดฉากยิงใส่ตำรวจ
อืม
ก็จะเห็นว่าฝั่งตำรวจเขาใส่เสื้อสีขาวนะเดี๋ยวเขาจะไปล็อกคอเพื่อนของนายเอกชัยที่ใส่หมวกกันน็อก
ครับ
ก็จะบังเอาไว้อะค่ะเพื่อเป็นฉากบัง นายเอกชัยก็เดินถอยหลังยิงต่อสู้จนล้มอะ
อืม
ก็มีเจ้าหน้าที่ชุดที่ตามมาไปประชิดแล้วก็เอาหมวกกันน็อกฟาดไปที่นายเอกชัยด้วย
คือเหตุการณ์ก่อนหน้าเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นไม่รู้แหละใช่ไหมจะคิดว่าเป็นคู่อริหรือมีการยั่วยุอะไรกัน
ค่ะ
แต่ภาพจากกล้องวงจรปิดก็คือ นายเอกชัยซ้อนท้ายจักรยานยนต์ของเพื่อนแล้วขี่ไปดักข้างหน้ารถขบวนของตำรวจ แล้วก็ยืนขึ้นแล้วก็ยิงใส่
ใช่ค่ะก็จะเป็นข้อมูลที่ตรงกับทางที่ตำรวจบอกตั้งแต่แรกแล้วทางผู้ต้องหาคดียาเสพติดที่อยู่กระบะหลังรถตำรวจเขาก็ให้ข้อมูลตรงกันแบบนี้แล้วก็ภาพจากกล้องวงจรปิดมันก็ค่อนข้างจะสอดคล้องกันแต่ว่ามันมีบางประเด็นที่ว่าทำไมเหมือนกับตำรวจต้องยิงซ้ำ
ครับ อืม ครับ อืม
จนนายเอกชัยเสียชีวิต
คือพ่อของผู้ตายบอกว่าก็ ไม่ได้ติดใจหรอกเรื่องการ ป้องกันตัวหรือการทำตามหน้าที่ของเจ้าหน้าที่
ค่ะแต่เหมือนกับว่ายิงไปนัดแรกแล้วเนี่ยตัวนายเอกชัยก็ล้มไปแล้วนะ
อืม
แล้วทำไมต้องแบบถึงขั้นที่นายเอกชัยต้องเสียชีวิตอ่ะ
คือไปยิงซ้ำอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ทีนี้ค่ะทางทนายรณรงค์แก้วเพชรประธานเครือข่ายรณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมในสังคมวันนี้ก็ไปหารือกับพ่อแม่ของนายเอกชัยนะคะก็ไปให้คำปรึกษาแนวทางในการดำเนินคดีก็ยอมรับว่าจากคลิปที่เห็นก็เห็นว่านายเอกชัยยิงใส่ตำรวจก่อน แล้วก็ตำรวจก็ทำหน้าที่แต่ก็ต้องดูว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นก่อนที่จะเห็นในคลิปเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้น
ครับ
ก็ต้องไปดูว่าตำรวจชุดนี้ทำเกินกว่าเหตุด้วยหรือเปล่านะคะ
คือทางเรากับครอบครัวมองว่ามันเป็นยังไง
อันนี้ก็แล้วแต่พ่อเลยแต่ถ้าถามผมในทางกฎหมายมันก็คือการป้องกันตัวอ่ะมันคือการป้องกันตัวอย่างหนึ่ง
อืม ใครป้องกันตัวใคร
เพียง คือตำรวจเนี่ยทางฝ่ายเจ้าหน้าที่เขาก็ป้องกันตัวจากการคือถ้าเราดูทั้งหมดเราจะเห็นว่าคือเด็กเด็กเขายิงก่อน เปิดก่อนอะ
อืม
แต่ทีเนี้ยมันยังขาดอีกส่วนหนึ่งก็คือทำไมอยู่ๆเด็กมายิงไง ไอ้ตรงเนี้ยมันหายไป
อืม
มันมีแค่ตอนยิงแล้ว
เรามองว่าเป็นการทำเกินกว่าเหตุของตำรวจเนี่ย
ผมจะมองว่าเกินถ้ายิงขนาดนี้ผมว่ามันก็ไม่เกินนะแต่มันมีอยู่จุดหนึ่งคือจุดที่หลังจากเขาล้มไปแล้วอ่ะอันนี้มีการยิงซ้ำอีกหรือเปล่า
อา อืม
ผมว่าถ้ามันมีการยิงซ้ำมันอาจจะเป็นเรื่องเกินกว่าเหตุคือพ่อ
แต่ในเรื่องช่วยเหลือในเรื่องอะไร
เขาติดใจอยู่ไหมหลังจากเขาดูคลิปเมื่อวานแล้ว
สำหรับการจะไปร้องเรียนตามหน่วยงานต่างๆหรือเปล่าเนี่ยนะคะทนายรณรงค์ก็บอกว่าเดี๋ยวให้พ่อแม่ของนายเอกชัยตัดสินใจ
ครับ
ว่าจะเดินหน้าร้องเรียนต่อไหมเรื่องของคดีความก็ต้องว่ากันไปตามกฎหมายหลังจากนี้ญาติจะนำเถ้าอัฐิของนายเอกชัยไปลอยอังคารที่วัดหลวงพ่อโสธรจังหวัดฉะเชิงเทราก็ให้ไหลไปตามแม่น้ำบางปะกงตามที่ญาติตั้งใจเอาไว้ซึ่งทางผู้กำกับสน.มีนบุรีและพนักงานสอบสวนเจ้าของคดีเขาก็ไปที่งานศพด้วยนะคะก่อนหน้านี้ก็มีการมอบเงินช่วยเหลือค่าทำศพชี้แจงขั้นตอนการทำคดีแล้วก็บอกความคืบหน้าทางคดีให้กับครอบครัวของนายเอกชัยแล้วก็บอกว่าจะให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่ายไม่ต้องกังวลใจถึงแม้ว่าจะไปเกี่ยวข้องกับตำรวจก็ตาม
ครับ ก็ทนายรณรงค์แจ้งล่าสุดนะฮะว่าตกลงทางญาติ ของนายเอกชัยเนี่ยพรุ่งนี้ 10 นาฬิกาจะไปที่กองบัญชาการตำรวจนครบาล
ค่ะ
จะไปร้องขอความเป็นธรรมกับผบชน.ว่าทางครอบครัวเขายังติดใจกรณีที่นายเอกชัยถูกยิงไปแล้ว จนล้มลงไปแล้ว
ค่ะ
ทำไมถึงมีการเข้าไปอีกมีการยิงซ้ำหรือไม่จนเขาเสียชีวิตซึ่งตรงนี้ จะเป็นเกินกว่าเหตุหรือไม่
ค่ะเพราะว่าเบื้องต้นตอนนี้ยังไม่ได้มีการแจ้งข้อหาอะไรกับทั้งสองฝ่ายยังไม่มีการควบคุมตัวใครนะคะเดี๋ยวต้องรวบรวมพยานหลักฐานเพิ่มเติมก่อน
ครับ ครับ แต่เราก็ได้เห็นภาพจากกล้องวงจรปิดแล้ว
ค่ะใช่ค่ะ
นะ